สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่มาแอวเหนืออีกแล้วค่ะคุณผู้ชม และเราจะพาไปรู้จักกับเมนูชื่อแปลกมากชื่อว่าข้าวแรมฟืน มันคืออะไรแล้วมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะ ข้าวลืมแฟน
ฮะ
อันนี้จะไม่เหมือนแบบไม่เหมือนยำกรุงเทพอะ
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นอาหารชาติพันธุ์เนาะ
ยำอีกสไตล์หนึ่งเป็นยำสไตล์พม่านิดนึงมันจะมีพวกผักชงผักชี คือเป็นอาหารที่ดู สุขภาพดีเลยนะ ต้องคนแบบนี้
ค่ะ
ตอนแรกกลัวว่ามันจะแบบเอ้ยรสชาติแปลกๆ อารมณ์เหมือนเรากินน้ำเงี้ยวอะ ข้าวแรมฟืนป้ายอด เมนูคือเยอะมากอะข้าวแรมฟืนขาว ข้าวแรมฟืนเหลือง
ข้าวลืมแฟนข้าวลืมฟืน
ข้าวลืมแฟน
ฮะ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่ดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ดาค่ะวันนี้คือมีคนสงสัยว่าข้าวแรมฟืนคืออะไรลุยกองข่าวก็เลยต้องมาถึงที่นี่ อยากรู้ว่าเอ๊ะมันเป็นอาหารประเภทไหนคะพี่ดาคะ
ค่ะ ข้าวแรมฟืนร้านข้าวแรมฟืนป้ายอดเป็นอาหารไทยใหญ่ไทยลื้อ
จ้า
ผสมกันก็คือเรียกได้ว่าเป็นอาหารชาติพันธุ์เนาะทีเนี้ยตัวคำว่าข้าวแรมฟืนเนี่ยดั้งเดิมมันเป็นคำที่แปลงอ่ะอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ตามความ ที่บอกต่อกันมานะคะ
ค่ะ
แรมฟืนก็หมายถึงแรมคืนไอ้พวกข้าวแรมฟืนที่เป็นก้อนๆเนี่ยค่ะคือมันจะต้องเคี่ยวไว้ก่อนคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้มันถึงจะทานได้
โอ้ ค่ะ อ๋อคือต้องทิ้งไว้ข้ามคืนว่างั้น
ใช่ใช่ก็คือข้ามคืนข้าวข้ามคืนอะไรประมาณนั้นค่ะ
ก็เลยเป็นคำเรียกว่าข้าวแรมฟืนแต่ก็อยากเห็นว่ามันเป็นแบบลักษณะเป็นแบบไหน
ได้เลยค่ะมันมีหลายแบบค่ะมีหลายแบบ
มีหลายแบบเลยเหรอคะพี่ดา
ใช่ค่ะเป็นก้อนค่ะเหมือนพวกกระเต้าหู้จะว่าไปก็คือเต้าหู้ชนิดหนึ่งเลยแหละถ้าเป็นตัวนี้ใช่ค่ะ
เหมือนไหม อ๋อเหมือนเต้าหู้อ๋อถ้าเรียกก็คือเป็นเต้าหู้
แล้วมันก็จะมีอยู่3ชนิดเนาะอย่างเช่นสีเหลืองเนี่ยเป็นตัวที่ทำมาจากถั่วชิกพีหรือว่าถั่วลูกไก่ใช่
ถั่วลูกไก่ อันนี้
เราก็จะใส่ขมิ้นไปนิดนึงก็จะสีจะออกมาอย่างนี้นะคะส่วนตัวนี้จะเป็นทำมาจากถั่วลิสงก็จะเป็นถั่วลิสงเม็ดแดงๆอะค่ะถั่วลิสงคือเราจะเอามาจากพม่าเลยส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทำมาจากข้าวเจ้าเลย
จ้ะ ถั่วลิสง อ๋อมันเลยออกมาเป็นม่วง ส่วนนี้ อ๋อเป็นแบบว่าดั้งเดิมอย่างเงี้ยนะ
ทำมาจากแป้งข้าวเจ้า ใช่ดั้งเดิมดั้งเดิม
โอ้พอมันเป็นก้อนแบบนี้ก็จะเป็นเมนูอะไรได้ล่ะคะพี่ดาคะ
ใช่ค่ะ ข้าวลำฟืนเนี่ยมันไม่จบแค่นี้นะมันไม่ใช่มีแค่เป็นก้อนเนาะมันจะมีแบบอุ่น
จ้ะ จ้ะ อ๋อเป็นแบบนี
อุ่น้ใช่ค่ะอุ่นมันก็จะเหลวๆเหมือนซุปเหมือนโจ๊กใช่
คุณเหมือนซุปเหมือนโจ๊กอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยว
อารมณ์เหมือนทานโจ๊กแต่ว่ามันจะมีเส้นด้วยและเส้นที่นิยมกันจะเป็นเส้นข้าวเหนียวซึ่งจะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรามันจะเหนียวเหนียวเนึบๆอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีม่วงใช่ใช่
อ๋อ นี่โอ้ยอันนี้หอมถั่ว มันหอมถั่วคุณผู้ชม
อันนี้จะหมดแล้ว <laughs> ก็จะเป็นสีม่วงๆเหลวๆแต่เวลาทานมันจะมันๆตัวนี้จะเรียกว่าข้าวซอยหนาหรือว่าเส้นข้าวเหนียวค่ะมันก็จะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะมันจะเหนียวเหนียวหนึบๆใช่ค่ะจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวของไทยใหญ่ซึ่งมันก็จะเอามาทำได้หลายเมนูเช่นเดียวกันแต่ว่าตัวหนึ่งที่เราเอาใส่ข้าวแรมฟืนก็คือข้าวแรมฟืนอุ่น
อันนี้คือเป็น ของทางไทยใหญ่เขาอ๋อ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ร้านนี้เขาเขียนว่าเป็น vegetarian food ก็คือเป็นอาหารแบบมังสวิรัติ
ใช่ค่ะ คือส่วนใหญ่อาหารไทยใหญ่นี่มันจะไม่ค่อยมีเนื้อสัตว์อยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วเดิมทีร้านเราเป็นร้านอาหารเจอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็คือเราเพิ่มเมนูอาหารไทยใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เลยเป็นเมนูที่เราก็หลีกเลี่ยงการใช้เนื้อสัตว์ทั้งหมดเลย
ค่ะ อ๋อ ไหนๆมาแล้วคุณผู้ชมต้องลองวันนี้พี่ดาเขาบอกว่าเดี๋ยวจัดให้เลยมีกี่เมนูคะพี่ดาคะ
ได้ ถ้าเฉพาะข้าวแรมฟืนอ่ะมี16เมนู
โอ้โห
แต่วันนี้เราขอคัดละกันเอาแค่สัก 4เมนูเนาะที่ว่าเป็นเมนูเด็ดๆที่มาแล้วยังไงก็ต้องชิม
คัด อ่ะ ได้ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่จัดให้ 4เมนูค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ดาลงมือทำจัดมา4เมนูจ้ะไป มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเริ่มกันที่ข้าวแรมฟืนอุ่นค่ะนี่เขามี2สีนะเป็นสีเหลืองแล้วก็สีอมม่วงๆนะคะจากถั่วเขาก็จะเสิร์ฟมามีถั่วลิสงคั่วข้างบนมีงานะคะแล้วก็จะมีกระเทียมเจียวนะคะทานแบบอุ่นๆลักษณะก็จะเหมือนโจ๊กต้องคนแบบนี้ มันมีเส้นอยู่ข้างล่างคุณผู้ชมอุ้ยสีแบบน่ารักอ่ะ มันไม่เหมือนโจ๊ก ตอนที่เดียวคุณผู้ชมมันจะมีความแบบหนึบๆของตัวเส้นของเขาอะค่ะที่เป็นแบบเนี้ยใครคิดว่ามีกลิ่นถั่วเปล่าบอกเลยว่าไม่มีกินง่ายอะอันเนี้ยแล้วก็อุ่นๆ เอามาที่ข้าวแรมฟืน3สีนะคะอันนี้เป็นน้ำมะเขือเทศนะเราคนนะคะคุณผู้ชมคนนิดนึงมันจะมีพวกผักชงผักชี คือเป็นอาหารที่ดู สุขภาพดีเลยนะอันนี้เป็นถั่วชิกพีถั่วลูกไก่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ อารมณ์เหมือนเรากินน้ำเงี้ยวอะแต่มันไม่ได้เป็นแบบเครื่องแกงน้ำเงี้ยวอะเป็นน้ำแบบ น้ำใสๆอะหอมมะเขือเทศนะอันนี้แปลกดีแป้งมันจะนุ่มๆแบบมันเด้งๆอะแต่มันไม่ได้เด้งแบบเหมือนเยลลี่นะคุณผู้ชมกินง่ายอยู่นะ อร่อยดีด้วยนะมันถั่วดิ อันนี้เป็นน้ำซูแบบเป็น apple cider นี่อร่อยอะเหมือนกินสลัดแบบไม่ได้ใส่น้ำมันงาเลยอ่ะมันจะรสชาติแบบเปรี้ยวหวานๆถั่วๆแล้วไม่ชอบอ่ะอร่อยอ่ะแล้วก็มีถั่วงอกนะ เฮ้ยฉันชอบอันนี้ น้ำสูตอนแรกกลัวว่ามันจะแบบเอ้ยรสชาติแปลกๆไหมไม่ดีอันเนี้ย เผ็ดๆหน่อยเปรี้ยวๆหวานๆอันนี้คนแบบชอบกินพวกแบบสลัดยำน่าจะชอบมาที่ยำดีกว่าค่ะข้าวแรมฟืน3สี กินได้ป่าวะ อันนี้จะไม่เหมือนแบบไม่เหมือนยำกรุงเทพอ่ะมันจะเป็นแบบความเฉพาะของเขาอ่ะคืออย่างยำที่เราเข้าใจคำว่ายำอ่ะในคิดว่าแบบเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดใช่ไหมแต่อันนี้มันจะเป็นแบบยำอีกสไตล์หนึ่งเป็นยำสไตล์พม่า แปลกดีเป็นยำสไตล์เขามาที่อันสุดท้ายดีกว่าอันนี้ก็คือข้าวฟืนถั่วทอดอารมณ์เหมือนเต้าหู้ทอดแต่น้ำจิ้มก็จะไม่เชิงคล้ายเต้าหู้ทอดเพราะเขาจะมีงามาอยู่น้ำจิ้มจะไม่แบบไม่ได้เป็นเคี่ยวๆขนาดนั้นน่ะก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ กรอบแบบมีรสชาติในนี้ดีแปลกดีแล้วก็เนื้อที่กินได้ ถือว่าโอเค และเป็นอีกหนึ่งความแปลกและกันที่แบบเพิ่งเคยมาลองยังมีอีกหลายเมนูเลยพี่ดาที่อยากจะลองวันนี้แต่ว่ายังไม่หมดจริงๆ16 เมนูมันไม่ไหวจริงๆนะคะพี่ดาอยากให้พี่ดาฝากร้านนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะแวะมาลองอาหารไทยใหญ่ไทยลื้อค่ะ
<laughs> ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ก็สำหรับพี่เนาะถือว่าสร้างร้านนี้มาเพื่ออยากให้คนรุ่นใหม่ได้ชิมอาหารดั้งเดิมเรียกอาหารอะไรอาหารชาติพันธุ์อาหารโบราณ
ค่ะ ค่ะ
อาหารที่หาทานยากนะคะ ร้านนะคะอยู่ตรงคูเมืองแจ่งสีภูมิถ้าคนเชียงใหม่จะรู้มันจะมี4แจ่งนะคะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เบอร์โทรร้านก็ 0894544495 แต่ว่า
ค่ะ
สามารถเข้าไปในดูในเพจข้าวแรมฟืนป้ายอดได้เลยค่ะ
ค่ะเปิดตั้งแต่กี่โมงพี่ดาคะ
เปิดตั้งแต่9 โมงถึง3 ทุ่มค่ะ
มากันได้นะคะใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่และอยากจะทานอาหารที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพแวะมาลองได้นะ
ร้านเรามี เมนูอาหารเจบริการแยกต่างหากด้วยนะคะสำหรับถ้าคนที่ทานเจวันพระวันเกิด
โอ้โห ค่ะ
สายมูสายสุขภาพสายรักโลกอะไรก็แล้วแต่มาร้านนี้คือจบ
ค่ะ ครบถ้วนค่ะคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณพี่ดานะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาของลุยกองข่าวค่ะลูกปัดและพี่ดาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า